ดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ๆนะคะ วันนี้พาแม่ๆนะคะ มาดูน้องช้างอาบน้ำนะคะ นี่นะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ นี่นะคะ ยามเย็นนะคะ ช้างก็จะมารวมตัวกันอาบน้ำนะคะแม่ๆค่ะ นี่นะคะ
ถอยถอย
นะคะแม่ๆจ๋าน้องช้างก็จะมารวมตัวกันอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ที่สาธารณะนะคะ เป็นสระสาธารณะนะคะแม่ๆจ๋าฝั่งนี้เขาก็จะให้น้องช้างนะคะ ลงอาบน้ำนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของ ประปาหมู่บ้านนะคะ จะมีที่อาบน้ำให้น้องช้างต่างหากนะคะแม่ๆจ๋า นี่นะคะ ยาวไปถึงฝั่งมูลเลยนะคะแม่ๆจ๋า มี รออาบน้ำนะคะ นู่นนะคะ น้องขันเงินนะคะ อาบน้ำกับแม่น้ำหวานนะคะ นี่ก็จะเป็น พัง ดีวาโอ๊ย ค่ะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นสมบัติแล้วก็ น้องส้มแล้วก็ทองคูณนะคะ นี่ก็จะเป็น พังยายบุญมีนะคะ แล้วก็แม่ดีน่านะคะ รอเล่นน้ำอยู่นะคะ
เมื่อวานขึ้นเลยกู
นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นก็ประมาณนี้นะคะแม่แม่จ๋า นี่ ฟังให้กำลังใจนะคะ
ขอบคุณนะ
นี่น้องขันเงินมาแล้วนะคะแม่แม่จ๋านานๆทีได้ออกมาทีนะคะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ค่ะคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแม่แม่จ๋าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามช่องของน้องด้วยนะคะแม่แม่จ๋าสวัสดีค่ะ